วันนี้นะคะอังจะไปรับน้องแมวนะคะ สมาชิกใหม่ของบ้านจะไปรับน้องนะคะ แถวอ้อมใหญ่ค่ะทุกคนก็ตอนนี้กำลังเตรียมออกเดินทางค่ะ ก็จะเป็นของขวัญครบรอบอายุ สามสิบ ปีก็คือวันนี้เลยค่ะ
กลัวเหรอลูกไม่ต้องกลัวนะ มาเอาเอาเอาเล่นกับมาเนาะ อ่ะ หูเล็บติดเลยเอา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Channel AngIndyDiary ฝากทุกคนกด Subscribe ไลค์แชร์ คอมเมนต์มาพูดคุยกับอังได้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะไม่พลาดในคลิปถัดๆไปที่อังกำลังจะทำค่ะ วันนี้นะคะ อังจะไปรับน้องแมวนะคะ สมาชิกใหม่ของบ้านจะไปรับน้องนะคะ แถวอ้อมใหญ่ค่ะทุกคนก็ตอนนี้กำลังเตรียมออกเดินทางค่ะ ก็จะเป็นของขวัญครบรอบอายุ สามสิบ ปีก็คือวันนี้เลยค่ะ เมื่อเช้าก็ไปใส่บาตรทำบุญเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้ก็เตรียม ไปรับน้องแมวกันค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
อัง ตอนนี้น้องมาถึงบ้านแล้ว ชื่ออะไรดีครับ หนูชื่ออะไรดีครับ มองหน้าหน่อยสิ หนู อุ้ยน่าสงสาร กลัวเหรอลูกไม่ต้องกลัวนะ อยู่บ้านใหม่ลูก ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว อืมไม่ต้องกลัวนะ อร่อยไหม เอาเลยเริ่มแทะเลย ชนชนชน วิว ว้ายเหนื่อยแล้วล่ะ มานี่ นี่ มานี่ Lion Lion เอาเล็บติด เวรกรรม เอาเอาเล็บติด โอ๊ยตายแล้วลูก งำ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  อ่า ไว้กำลังชนเนอะ นะ เร็วกระโดดเร็วฮู้ ฮู้ ฮู้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยหน้าเหมือนกันเลยเว้ยนะ นะ นะอะไรอันนะ นะ สนุกไหมลูกโอ้โหแทะทุกสิ่งเลยมึง โอ้ยเอ็นดูเหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอฮะ อันนี้เหนื่อยเหรอฮะ นี่เหนื่อยเหรอ ไอ้เหนื่อยเหรออ้า อ้า เหนื่อยเหรอหาเรา เหนื่อยเหรอหาอะไรอัน โอ้ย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  โอ้ย โอน ไม่กำลังชน เออเออ เอาเซ่เอาเซ่เอาเซ่ อ้า เอาเซ่ เอาเซ่ ว้า เฮ้ยมา จู จู ไลออนหนูขึ้นไปทำอะไรครับ เฮ้ยมาเว้ยขึ้นชั้นสองแล้วเว้ย หนูจะไปห้องไหนลูก หนูจะไปห้องไหน ฮะหนูจะไปห้องไหนครับ เอ้ย หาอะไรอ่ะ ฮะหนูหาอะไรครับ ลงมาลูก ลงมาลงมา เร็ว ลงมา จะเดินไปไหน ไปไหน เนี่ย เดินไปไหน ไปไหน ลงแล้วลงเว้ย ลงแล้ว สูงนะเดินดีๆนะ เดี๋ยวตกนะ เดี๋ยวตกนะ เดี๋ยว สำรวจใหญ่เลยอ่ะ อุ้ย เออเอาสิ มาเอาเอาเอาเล่นกับมาเอา อ่ะ เล็บติดเลยเอา โอ้ยตายแล้ว ออกไหมลูกมา อ่ะออกแล้วเว้ย
เสียงอะไรวะ โซนจริงๆนะเราเนี่ยฮะ โซนจริงๆ วันนี้นะคะก็ไปรับน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้อังก็ตั้งเป็นชื่อน้องไลออนนะคะ ช่วงที่มาแรกๆนะคะ น้องก็จะมีอาการออกแนวกลัวหรือว่ามีความกังวลกระวายแบบชอบไปแอบตามซอกแล้วก็จะร้อง เหมือนยังไม่ชินที่ด้วยนะคะ แต่ว่าพอผ่านไปสักสักพักหนึ่งกินข้าวกินน้ำอะไรเงี้ยก็ ดีขึ้นค่ะรีแลกซ์ขึ้นแต่ว่ายัง ยังยังไม่ชินกับคนในบ้านแต่ว่ากับอังก็เริ่มชินแล้วอะไรก็น่าจะใช้เวลาสักพักใหญ่นะคะ กว่าน้องจะปรับตัวได้วันหยุดเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาน้องไปตรวจสุขภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเป็นแมวจากที่หอพักแถวอ้อมใหญ่อะค่ะ ก็ไปรับอุปการะน้องมาเลี้ยงดูนะคะ เป็นแมวตัวแรกของบ้านหลังนี้เลยค่ะ ไม่ได้เลี้ยงแมวมานานมากแล้วเคย เคยแบบช่วยญาติเลี้ยงตอนเด็กๆ ซึ่งหลายปีมาก <laughs> ก็อาจจะยังไม่ชินกับการดูแลแมวนะคะ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆปรับตัวแล้วเดี๋ยวจะหาของเล่นอะไรเงี้ยเผื่อน้องจะผ่อนคลายมากขึ้น แมวที่บ้านก็คือตัวเดียวนะคะ ก็ยังไม่มีเพื่อน สักพักอาจจะมีแมวงอกก็ได้นะคะทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็เป็นวันเกิดแล้วก็ไปรับน้องมาค่ะ ระหว่างทางก็คือฝนตกมากเลยค่ะ ตอนระหว่างไปรับน้องก็ น้องก็น่ารัก
ไลอ้อน ไม่สนใจฉันเลย ไลอ้อนมานี่แล้ว ขึ้นไปข้างบนเลย เราสนิทกันแล้วเนาะ เนาะ เราสนิทกันแล้วเนาะอุ้ย
ค่ะคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย เร็วส่งคนดูหน่อยเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย